โอ้โห แปลงสวยจังเลยครับท่านผู้ชมนะครับ ครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมอีกเช่นเคยนะครับจะนำท่านผู้ชมไปเรื่องราวเกี่ยวกับทางด้านการเกษตรก็คือเรื่องแคนตาลูปนะครับซึ่งวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปบ้านป่าไร่นะครับพบกับคุณ อภิศักดิ์หรือพี่ยุทธ นะครับแก้วประการนะครับกับพี่แลนะครับสองคนที่ ทำแคนตาลูปได้ดีมากฮะเพราะฉะนั้นดีอย่างไรเชิญไปชมกันเลยครับตามผมมาเลยครับ
ตามไป
ครับสวัสดีครับพี่ยุทธสวัสดีครับพี่แล
ครับสวัสดีครับ
แหมแหมวันนี้เมื่อคืนฝนตกหรือเปล่า ตึกแฉะน่าดูเลยนะครับ วันนี้ผมก็มาพบกับพี่ยุทธแล้วก็พี่แลพี่ยุทธกับพี่แลแนะนำตัวเองนิดนึงอ่ะพี่ยุทธก่อน
ผมนายอภิศักดิ์แก้วประการครับ
ครับ
ชื่อเล่นชื่อยุทธครับ
ครับพี่แลครับ
นภพรแก้วประการค่ะ ชื่อเล่นชื่อแลค่ะ
ครับนี่อยู่ที่ไหนเนี่ยเราอยู่ที่ไหนประเทศไทยหรือประเทศไหน
ประเทศไทยครับ
ประเทศไทยค่ะ
<laughs> ก็ถือว่าเป็นชายแดน
ครับ
ค่ะ
นะครับชายแดนระหว่าง
ไปป่าไร่กับ
กัมพูชา
กับกัมพูชา
อืมแล้วคิดยังไงถึงมาทำแคนตาลูปที่นี่ครับ
ชอบอาชีพ
ฮะ
ชีพเกษตรค่ะ
เกษตรเพราะรายได้มันเร็ว แล้วก็ระยะมันสั้น
ไม่ทำไมถึงมาปลูกแถวชายแดนเพราะอะไรฮะ
อ๋อ พื้นที่ครับ
อ๋อพื้นที่สิ่งแวดล้อมดี
ครับ
นะครับศัตรูแมลงอะไรเยอะไหมฮะ
ก็พอมีมั่ง
พอมีมั่ง
ครับ
นะครับแต่คงไม่เยอะมั้งฮะ
ครับ
แล้วนี่ปลูกกันเท่าไหร่ครับ
ปลูกสามสิบไร่ครับ
สามสิบไร่
กี่กระป๋องฮะ
ร้อยยี่สิบค่ะ
โอ้ย เยอะไหม
เยอะครับ
<laughs> สามสิบไร่นี่มองเข้าไปสุดลูกหูลูกตานะฮะท่านผู้ชมแล้วแคนตาลูปนี่คนที่ทำสามสิบไร่นี่โอ้โหยิ่งกว่าเลี้ยงเด็กอ่อน
ครับ
ถ้าสามสิบไร่นี่แสดงว่าเด็กอ่อนเยอะ <laughs> แล้วใช้พันธุ์อะไรครับพี่
สาย
สายพิรุณ
ดียังไงบ้างสายพี่ลุงเอาถามพี่พี่แลก่อนดีกว่า
อ่า พันธุ์สายพิรุณค่ะ
ดียังไงบ้างครับ
ก็ ทน ต่ออากาศดี
อืมหมายถึงว่าสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงโรคไวรัสนี่ทนไหมครับ
สภาพ ค่ะ ค่ะ ก็ทน
ครับแล้ว ลูกสวยไหม
ลูกสวยค่ะ
ความหวาน
ความหวานก็ดี
อืมก็เลยต้องต้องเลือกพันธุ์นี้นะครับ
ค่ะ
ครับแล้วพันธุ์อื่นเราเคยปลูกไหม
ไม่ไม่เลย
อ๋อเลิกไป <laughs> แสดงว่า สายพิรุณเนี่ยท่านผู้ชมนะครับสำหรับพื้นที่ตรงนี้สำหรับ คือพี่ยุทธกับพี่แลนะฮะ
ค่ะ
ครับแล้ว ตอนนี้พี่แลกำลังทำอะไรอยู่
ทำโยงต้นแตงค่ะ
อ้าวทำไมต้องโยงด้วยล่ะฮะ
โยงขึ้นค่ะ
อืม โยงขึ้นเพื่ออะไร
แต่งแขนงแต่งแขนง
อ๋อแต่งแขนงนะครับ แหม่เห็นไหมฮะท่านผู้ชมเราได้ความรู้อีกอย่างหนึ่งก็คือ แคนตาลูปต้องแต่งแขนง ถ้าไม่โยงมันไม่ไปไหม
ไปแต่ไม่สวยค่ะ
ไปแต่ไม่สุด
อืมเพราะฉะนั้นเพื่อที่จะให้สวยงามแล้วก็สม่ำเสมอเราต้องโยงนะครับ ครับ แล้ว พวกปุ๋ยพวกอะไรนี่ใช้ยังไงบ้างฮะ
ก็ใช้หลายตัวเหมือนกัน
ใช้หลายตัวนะครับปุ๋ยทางดินเราก็ฝังไว้เลยหรือเปล่าฮะ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวเราก็ใช้ตามสัตว์
ใส่ตามน้ำหยดอ่ะเดี๋ยวนี้รุ่นใหม่ นะครับ แล้ว เห็นว่าใช้ผลิตภัณฑ์ของชดช้อยด้วย
ครับ
ใช้ตัวไหนครับพี่แล
โอดกค่ะ
ครับโอดกใช้ตอนไหนครับ
ใช้ตอนทำ ทำแขนงค่ะ
อืม
ถอดยอด
ถอดยอด
ค่ะ
นะครับแล้วใช้โอดกดีดียังไงบ้างครับ
ลูกดีค่ะ ค่ะ ลูกสวย
แต่แตงนี่ต้องการลูกเดียวทำไมพี่ต้องการดก <laughs>
คัดไปคัดได้
อ๋อไว้คัดนะฮะโอ้ยใช่ใช่ใช่แล้วดียังไงอีกฮะโอดก
รูปทรงสวยดี
อืมรูปทรงนี้สวยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ติด
ติดลูกเยอะโอกาสคัดได้
ค่ะ
นะครับแล้วนอกจากแต่งแขนงแล้วพี่ใช้ช่วงอื่นไหมฮะ
ใช้ช่วงขยายลูกค่ะ
อืม ได้ขยายลูกนี่ มีดียังไงบ้างฮะ
ลูกโตค่ะ
ทรงสวย
รูปทรงสวย
ครับแล้วผิวสวยไหม
ครับ
ผิวนี่ต้องงาม
ครับ
<laughs> ครับผม ครับผมก็ นี่แหละฮะแล้วอัตราการใช้เอออัตราการใช้เท่าไหร่ ยี่สิบอะไรฮะซีซี
ซีซี สองร้อยลิตร
โอ้สองร้อยลิตรยี่สิบซีซีต่อสองร้อยลิตรท่านผู้ชมนะฮะ <laughs> ก็อัตราใช้น้อย
ค่ะใช่นะ
ครับผม ครับ ก็ต้องขอขอบคุณทั้งพี่ยุทธและก็พี่แลมากแล้วผมคิดว่าถ้าผมมีโอกาสท่านผู้ชมนะครับผมจะมาติดตามแปลงนี้เพื่อจะนำความรู้ มาฝากท่านผู้ชมเพราะอะไรท่านรู้ไหมฮะ เพราะว่าผมเนี่ยสืบประวัติมาแล้วว่าพี่ยุทธกับพี่แลนี่ทำแคนตาลูปรุ่นไหนได้รุ่นนั้น <laughs> จริงไหม ครับเคยพลาดไหม
ก็มีที่มั่ง
งอมี <laughs> นี่เห็นไหมพูดความจริงด้วยแต่ไม่ไม่บ่อยใช่ไหม
ครับ
ครับผมครับต้องขอบคุณพี่ยุทธและก็พี่แลมากครับผมครับสวัสดีครับ
<laughs>